Magnolia's Diary สมุดบันทึกของ Magnolia เริ่มเป็นผู้ใหญ่เสียที สวัสดีค่ะ แมกโนเลียอยากชวนคุยเรื่อง เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ หลายคนก็หลากความคิดเห็น อย่างเช่น คิดถึงเรื่องเงินมากกว่าทุกเรื่องในชีวิต ก็น่าจะใช่ เมื่อต้องหาเงินด้วยตนเอง หลังจากเรียนจบก็เริ่มวางแผนการใช้เงินตั้งแต่วันแรกที่ได้เงินเดือน ว่าจะอยู่อย่างไรให้พอถึงวันที่รับเงินเดือนเดือนถัดไปได้ บางคนรู้สึกจากกายภาพของร่างกายที่เปลี่ยนไป เช่น ผมหงอก ริ้วรอย น้ำหนัก สุขภาพ หรือความเสื่อมของร่างกาย อันนี้ก็น่าจะจริง บ้างก็ว่าอารมณ์ที่เปลี่ยนไป จากคนใจร้อนเป็นคนใจเย็นลง คิดรอบคอบมากขึ้น นี่ก็ใช่ อย่างเราจากคนที่ชอบเหวี่ยง อารมณ์ขึ้นลงเร็วมาก อะดรีนาลีนหลั่ง หากใครทำให้โกรธ พอวันหนึ่งกลับคิดว่าช่างหัวมัน ไม่เอาเรื่องไร้สาระมาเป็นสาระของชีวิตมากนัก ไม่ใช่จะไร้อารมณ์เอาเสียเลยนะคะ แต่มันมีเรื่องที่ให้คิดมากกว่านั้น แค่ระบายออกด้วยวิธีอื่นๆ ก็ช่วยให้อารมณ์ขุ่นมัวเบาลง การคิดถึงอนาคตมากขึ้นก็มีส่วน เรากังวลถึงอนาคตว่าอีก 5 ปีจะเป็นยังไง จะยังมีงานทำที่มั่นคงหรือไม่ หรือมีเงินเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อีก 10 ปีจะต้องอยู่ที่ไหน ตอนนั้นทำอะไรอยู่ คิดภาพตัวเองตอนแก่จะอยู่ยังไง ถ้าเจ็บป่วยใครจะดูแล บางคนบอกว่าดูการ์ตูนไม่สนุกแล้ว บางคนก็ว่าเที่ยวผับฟังเพลงไม่สนุก แต่เราก็ไม่ได้คล้อยตามไปกับทุกความเห็นหรอกนะคะ อย่างเช่น เริ่มเป็นผู้ใหญ่เมื่อเข้าสู่วัยทำงาน ซึ่งเราไม่คิดอย่างนั้น บางคนเข้าสู่วัยทำงานก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวนะคะ ยังบกพร่องเรื่องวินัยและความรับผิดชอบในชีวิตประจำวันและการทำงานอยู่ เช่น ไปทำงานสาย ส่งงานไม่ตรงตามกำหนด หลายคนอายุเยอะแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนจนกลายเป็นบุคลิกภาพไปในที่สุด ความเป็นผู้ใหญ่ก็มีแต่วัยเท่านั้นล่ะค่ะ ส่วนความน่านับถือก็ยังไม่พอ หรือบางคนแม้จะเรียนจบแล้ว ก็ยังติดอยู่กับชีวิตมหาวิทยาลัย ยังอยากสนุก อยากไปค่ายกับรุ่นน้อง ยังวนเวียนกับรั้วมหาวิทยาลัย หรือทำมาหากินอยู่แถวแถวมหาวิทยาลัยตลอด เหมือนเป็นเซฟโซนของตัวเอง บางคนคิดว่าการแต่งงานมีลูกทำให้เป็นผู้ใหญ่ เราก็เห็นมาเยอะที่ไม่เป็นเช่นนั้น ต้องพึ่งพาอาศัยรายได้จากพ่อแม่เป็นหลัก หรือรับผิดชอบครอบครัวตัวเองได้ไม่มากพอ หรือโยนภาระให้บุพการี หรือยังติดเพื่อน ชอบเที่ยว ชอบใช้เงินเพื่อตัวเองมากกว่าเพื่อครอบครัว ส่วนเราน่ะเหรอคะ เริ่มรู้สึกเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวสักทีตั้งแต่เริ่มเป็นหนี้ก้อนแรกค่ะ และต้องใช้หนี้ด้วยตนเองนั่นแหละ คือความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่แล้ว ทำยังไงให้ปลดหนี้เร็วที่สุด แล้วคุณล่ะคะ เริ่มรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เมื่อไหร่